Hey you, can I learn your flavor? It's brand new.
สวัสดีครับ ผมเซกินะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแต่งหน้าในลุคของ Kylie Jenner นะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าลุคนี้ไปทำยังไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับ เราจะใช้ primer ของ Merrezca นะครับในการ prime หน้าของนางแบบเรานะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาลงรองพื้นกันนะครับ เราจะใช้ รองพื้นของ L'Oreal True Match กับ ของนานะครับ สีบาร์เซโลนากับ N7 ครับผสมเข้ากัน ก็ หลังจากนั้นนะครับ พอเราลงรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ ผมจะยังไม่ลง คอนซีลเลอร์กับแป้งนะครับ เพราะว่าจะต้องเขียนคิ้วกับแต่งตาให้เสร็จก่อนหลังจากนั้นจะมาเก็บรายละเอียดด้วยคอนซีลเลอร์นะครับ วันนี้จะใช้ เจลเขียนคิ้วของ เหมยลินดานะครับ อันนี้ 70 กว่าบาทเองครับ ก็จะใช้กับคู่กับแปรงหัวตัดนะครับอย่างนี้ วิธีเขียนก็เขียนจาก ใต้ท้องคิ้วไปก่อนนะครับ ค่อยๆล่างโครงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้อายแชโดว์แบบฝุ่นนะครับวันนี้ผมจะใช้ bronzer ของบาร์มามาม่านะครับ ในการเกลี่ยหัวคิ้วกับแป้งอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คิ้วอาจจะยังดูหนาไปนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงใต้ท้องคิ้วแล้วก็ข้างบนคิ้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะใช้ ตัวแปรงแบบนี้นะครับ กับคอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะครับเบอร์ 1 ในการเก็บรายละเอียดใต้ท้องคิ้วกับ หัวคิ้ว ต่อไปนะครับเราจะมาปัดคิ้วกันนะครับ วันนี้จะใช้มาคาร่าคิ้วของร้านเมจิกนะครับ วิธีการปัดนี่ก็คือถ้าเกิดเราออกมาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเยอะไป แล้วก็ใช้ทิชชู่เนี่ยนะครับ ในการซับ ตัวมาคาร่าออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่มันจะได้ไม่เยอะแล้วก็เกินไปนะครับ วิธีการปัดเนี่ยก็ปัดให้ตรงหัวคิ้วเนี่ยนะครับ ให้มันตั้งขึ้น แล้วก็ค่อยๆ ปัดไปตามทรงคิ้วเลยนะครับ ปัดย้อนขนคิ้วก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้เคลือบขนคิ้วทั้งหมด ต่อไปนะครับเราจะมาแต่งตากันนะครับ วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์นิดนึงนะครับ คือสกอตเทปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในลุคที่เห็นของ Kylie Jenner เนี่ย มันจะ ใช้สกอตเทปเนี่ยนะครับในการแต่งตา วิธีใช้เนี่ยก็คือเราจะแปะจากหางตาขึ้นไปนะครับ ไป ขอใช้ Eye Primer ก่อนนะครับ วันนี้ใช้ของ 4U2 นะครับ ไอตัวนี้ซื้อมา100 กว่าบาทนะครับ ถูกถูกแล้วก็ดีนะ มันทำให้ อายแชโดว์เนี่ย ติดทนนานแล้วก็สีเห็นชัดมากยิ่งขึ้น ต่อไปนะครับเราจะเริ่มแต่งตากันนะครับ จากรูปที่เห็นเนี่ย ไคลี่เขาจะ คัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลเข้มนะครับ แบบนี้ แล้วก็มอร์ฟีนะครับ ก็จะเริ่มใช้จากสีของ สีตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นtransition color นะครับ หรือสีที่มันเอาไว้แบบ เป็นสี base แล้วก็เอาไว้ blend นะครับ วิธีการทาก็คือทาจากหางตาเข้ามาเลยนะครับ เกลี่ยเข้ามาเลย หลังจากที่เราลงสี transition color เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาขัดเบ้ากันนะครับ เราจะใช้แปรงแบบนี้นะครับ หัวพุ่มๆ แล้วก็ใช้กับสีน้ำตาลที่มันเข้มลงมาอีกหน่อยนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะใช้สีน้ำตาลที่มันเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จะใช้สีตัวนี้นะครับ กับแปรงที่มันเล็กลงอีกนิดนึง หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ shadow สีดำของ Catrice นะครับ กับแปรงที่มัน หัวพุ่มๆเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ ในการ เกลี่ยตรงหางตาให้มันเข้มๆขึ้นอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราลงสีดำเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาใช้สี ขาวๆเนื้อๆหน่อยนะครับ ในการ clean ของ clean อะไรที่มันฟุ้งจนเกินไปตรงใต้โหนกคิ้วนะครับ หลังจากที่เรา clean ใต้โหนกคิ้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่สีตรงหัวตานะครับ วันนี้จะเลือกใช้สองสีนะครับ สีนี้กับสีนี้ เอาผสมกันเลย คอนซีลเลอร์วันนี้จะใช้ของ Maybelline เหมือนกันนะครับ เบอร์นี้ ของคุณครับ หลังจากนั้นนะครับ วันนี้จะใช้Laura Mercier นะครับ Loose Setting Powder ในการเซตใต้ตาของนางแบบนะครับ บริเวณไฮไลท์ แป้ง วันนี้จะใช้ของ บูเต้นะครับ เพราะว่า สีมันสวยอะสีมันเป็นสีแบบ น้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ย จะใช้ในการ contour กับแป้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาตรงสันดั้งนะครับ จากที่เราลง contour เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาปัดแป้งตรงบริเวณพวกนี้ออก หลังจากนั้นนะครับพอเราปัดแป้งออกเนี่ย <coughs> เราก็จะมาใช้อายแชโดว์สีนี้นะครับ ในการลงใต้ตานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้สีนี้นะครับในการลงบริเวณตรงหัวตานะครับ หลังจากที่เราลงหัวตาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กันครับวันนี้จะใช้เจลไลเนอร์ของ L'Oreal นะครับกับแปรงเล็กๆอย่างนี้นะครับ เราจะมาดัดขนตากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับวันนี้หลังจากนั้นก็มาติดขนตากันครับวันนี้จะใช้ขนตาอยู่3คู่นะครับอันนี้จะติดชั้นแรกนะครับแล้วก็อันนี้จะชั้นที่2แล้วอันนี้จะชั้นที่3ครับซ้อนแค่ตรงหางตาก็พอนะครับ แก้มวันนี้นะครับเราจะใช้ สีส้มลงเป็นฐานลงเป็นพื้นก่อนนะครับ วันนี้เราใช้ของอะไร ของ BSC นะครับ และสีส้มตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะมาใช้ ปัดแก้มของมิลานีนะครับ หลังจากที่เราปัดแก้มเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาปัดไฮไลท์กันนะครับวันนี้จะใช้ของ The Balm ครับสี Marry You มั้งครับ ก็ปัดไปทั่วบริเวณโหนกแก้ม นะครับวันนี้จะใช้ลิปอยู่3สีนะครับอันนี้ก็ของ NYX อันนี้ของ 4U2 แล้วก็ของ Kylie เลยนะครับจะเอามาผสมกัน ฝากกด subscribe หน่อยนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบาย
มึงเอาตอนเป็นมะเร็งดิ
มือมึงอะ มือมึงอะไม่ต้องเขยิมมากก็ได้เซ
มึงเอาตอนเอาออกเลยเอาออกเลยเอาออกเลย
เออ <laughs> โอ๊ย
อย่าทำน้องเขาดิอย่าแกล้งน้องเขา
อ่า
เอ้ยสวยอยู่
สวย
บ๊ายบาย
บาย